เอา ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม อ้าวคลิปนี้ครับพามาดู สุดหล่อนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับ เจ้า Isuzu Robocop นะครับ เครื่องยนต์คู่ตัวเจ้าคันนี้ หก เอช เค สองสี่ศูนย์ พลังม้านะครับ นี่เลยสีออก บรอนซ์เงินนะครับ กากเพชรจัดเต็มเลย เป็นประกายยิบยับยิบยับเลยครับ น่าจะเป็น มุกทองเนาะ เป็นสีบอลแล้วกันยังไม่ได้ เข้มถึงขั้นเจ้าเทาแลมโบนะครับ เป็นบอลประกายมุกนะครับ นี่เลยครับ ด้านนอกก็จะเป็นชุดแต่งเต็มนะครับมีบันได เลด คิ้ว ประตูนะครับ ปังตรงปังตอ กันหมาเลดให้หมดเลยกันชงกันชนโอ้โห จัดเต็มครับกระจกนาซาราวไฟ สามชั้นนะครับ รวมเจ้าไอไฟ หลังคาเนาะสามชั้นพอดี นี่เลยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ ไม่มีกั๊กครับ ที่นี่เจริญรอยอะไหล่ยนต์จัดเต็มครับยกจากชุมพลบุรี สุรินทร์นะครับมาไว้ที่นี่ครับหนองคาย นะครับทุกอย่าง ยกมาที่นู่นเลย ชุดแต่งจัดเต็มเจ้า Isuzu Robocop คันนี้ นี่เลยครับดูรอบนอกกันก่อนนะครับ โอ้โหคุ้มจริงๆครับคันนี้ สวยจัดประหลัดบอกนะครับ โอ้สีบอลก็สวยนะ เป็นเกล็ดเลยครับโอ้โหกากเพชร แจ่มจริงครับคันนี้ ตัวนี้ก็สเปคกำลังฮิตครับ กระบะสามเมตรแปดสิบระแนงสามไม้นะครับ แชทซีคู่ตัวนะครับแชทซีนอก ด้านหลังเป็นลายโจ๊กเกอร์นะครับ บังฝุ่น หน้ากลางท้าย นะครับสวยๆเลย แถมให้ไม่มีกั๊กนะครับ นี่ มาฝั่งนี้ก็จะเห็น ลายสวยๆนะครับ จัดเต็มเลยคันนี้ อ่ะไปดูแชทซีกันหน่อยนะครับเฮ้ยได้หม้อก๋วยเตี๋ยวสามแปดสามซะด้วยนะครับ เออทรงนี้สวยนะผมว่า ไอ้กันหมา ดูมันจะแข็งแรงดีนะครับอ่ะ มาดูที่แชทซี นี่เลยครับ สวยๆเลย แชสซีคู่ตัวของเขา ดูด้านล่างกันหน่อย นี่ สวยๆเลยครับ นี่ โรบอคอปเขาจะรูเยอะๆแบบนี้เนาะ ทำให้มันยืดหยุ่นหรือเปล่านะครับ น่าจะมีเหตุผลเนาะ ชุดจิฟฟี่ หน้าตาเกียร์ของเขานะครับ ยังไง สวยงามครับ สเปคไม่มีกั๊กนะครับ นี่ตัดกันดีมาก กระบอกไฮดรอลิกสีเหลือง ตัดกับพื้นกระบะสีดำนะครับ หลังเก๋งก็ สวยๆครับ เนียนๆเลย นี่ด้านข้าง สวยงามครับ สวยงามสำหรับเจ้าโรโบคอป สีบอลกากเพชรคันนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพาไปชม เครื่องยนต์นะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูเครื่องยนต์กันครับ นี่เลยครับขุมพลัง isuzu หก HK นะครับ isuzu หก HK สองสี่ศูนย์ พลังม้านะครับ โอ้โห เสียงนิ่มๆเลยครับ อ่าใต้เก๋งเป็นยังไง ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ดูเกียร์ของเขาอีกรอบนะครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่นะครับฝั่ง ด้านคนขับนะครับ นี่เลยก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เออ หก HK นี่สวยนะ สวยจริงๆครับ อืม เอฟ ซี คู่ตัวครับ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ โอ้ยสวยๆเลยครับ สำหรับสาย isuzu ไม่ควรพลาดนะครับ สวยจริงสวยจริง อ่ะ ชุดแต่งจัดเต็มมีป้ายด้วยนะครับ อือ สวยจริงๆคันนี้ ได้การครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของ เจ้า โรโบคอปคันนี้ครับเป็นยังไง โอ้ยแน่นๆเลยครับ แน่นๆเลยคันนี้ เอามาดูภายในกันครับ นี่เลย ภายในสวยๆแบบนี้เลยครับ ผมมาในโทนดำแดงนะครับ ดำตัดด้วยแดง โอ้สวยงามครับเข้าเข้ากับสีรถ ด้านนอกเลยเนาะ โหจัดเต็มครับมีให้ทุกจุดเลย อ่ะ มาดูกัน อึ๊บ เออด้านนอกมันแดดครับ อ่ะมาดูกันหน่อย อ่ะเปิดแอร์แล้วครับ ระบบ ใช้ได้ปกตินะครับ ปรับลงขาออกหน้าปรับลงขาอย่างเดียว อ่ะใช้ได้หมดใช้ได้หมด นี่เลยครับโอ้โรโบคอปก็สวยจริง อ่าหน้าปัดก็จะประมาณนี้ อ่าช่องเก็บของครับ คอนโซลก็สไตล์ โรโบคอปเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ นี่พรมนี้ จัดให้แบบโอ้โหทุกจุดจริงๆครับแหมแจ๋วเลย แผงประตูฝั่งคนนั่งนะครับ นี่จัดเต็มครับจัดเต็ม เบาะด้านหลังโอ้โหรู้สึกว่า มันจะกว้างกว่า hino นะ <laughs> คล้ายๆกันครับ หน้าตา ต่างกันแค่ความกว้างมันจะ ปีกตรงนี้จะกว้างกว่านิดนึง อ่าช่อง เก็บของนะครับก็จะเป็นเป็นเบาะครับตัวนี้ มันเปิดยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เลยครับ อ่า นี่เลยครับ เป็นพนักพิง ตัวนี้เขาน่าจะปรับแต่งใหม่เนาะ ให้นั่งไอ้นี่เลยหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ภาพโดยรวมสวยครับคันนี้ อ่ะ เอาท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ ครับ สำหรับสาย isuzu ไม่ควรพลาดนะครับ เจ้า Isuzu Robocop หก เอช เค สองสี่ศูนย์ พลังม้าครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย รถพร้อมใช้งานครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมแล้วนะครับผม รอแต่เนื้อคู่นะครับ อ่า ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ตามปกตินะครับ ไฟติดหมดนะครับ นี่ โอ้ย รอบมา ตามตีนครับ พูดแบบหยาบๆเลย โอ้โห เครื่องใหญ่มันสุดยอดอย่างนี้นี่เองนะครับ เอาสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ อ่ะ ไปอยู่ข้างนอกกันหน่อย นี่เลยครับ เจ้าสุดหล่อ โรบอคอป หก เอช เค สองสี่ศูนย์ พลังม้านะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ พร้อมแล้วรอเนื้อคู่อยู่นะครับผม โซนอีสานไม่ต้องไปถึงชุมพลบุรีก็ได้ครับ ยกมาไว้ที่หนองคายเรียบร้อยนะครับสำหรับรถดั้มสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานเรียบร้อยครับอ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ